ผมหมอโน่นายแพทย์กันณพงศ์อัครไชยพงศ์นะครับเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและก็อยากพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองและก็ผมเองก็เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของผมความตั้งใจจริงของผมที่จะอยากมาสร้างการเปลี่ยนแปลงในขอนแก่นของเรานะครับก็เลยอยากจะขออาสาแล้วก็ขอโอกาสให้ผมหมอโน่นายแพทย์กันณพงศ์อัครไชยพงศ์ได้ทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องฝากหมอโน่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องทั้งสามอำเภอครับ ปัญหาพื้นฐานของพื้นที่ก็จะเป็นเรื่องของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานบางอย่างที่อาจจะยังไม่ได้ดีที่สุดอย่างบางที่ยังไม่มีน้ำประปาหรือแม้กระทั่งบางที่ถนนหนทางก็ยังคงเป็นรุกรังอยู่ทั้งที่ควรจะต้องเป็นลาดยางแล้วหรือบางที่ก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซ้อนถ้าได้รับการแก้ไขโดยท้องถิ่นก็ตามหรือนักการเมืองระดับชาติก็ตามถ้าร่วมมือร่วมใจกันเพื่อแก้ปัญหาของพื้นที่ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาของพื้นที่ได้ครับ ตัวผมเองออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปในชนบทนะครับในพื้นที่ที่ห่างไกลที่ที่เราไปจริงๆแล้วชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านไม่ได้แย่หรือไม่ได้แห้งแล้งกันดารซะทีเดียวแต่มันยังมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าคนที่อยู่ในวัยแรงงานส่วนใหญ่ก็ไปทำงานต่างถิ่นส่งเงินมาให้พ่อให้แม่เพื่อเลี้ยงดูลูกหลานบ้านเราอ่ะมันยังมีที่ทำมาหากินอยู่ยังสามารถปลูกมันปลูกอ้อยหรือว่าแม้กระทั่งจะพัฒนาอาชีพแล้วบ้านเราเองไม่ได้ขาดแคลนทรัพยากรซะทีเดียวจนถึงขั้นต้องทำให้คนวัยแรงงานต้องไปขายแรงงานต่างถิ่น ซึ่งถ้าเป็นตัวอำเภอมัญจาคีรีนะครับแหล่งน้ำใหญ่ที่สามารถพัฒนาได้ก็คือบึงกุดเขานะครับบึงกุดเขามีขนาดใหญ่มากๆซึ่งซึ่งสามารถจุน้ำได้เยอะแล้วก็ที่สำคัญมันสามารถเป็นแก้มลิงในหน้าฝนที่รับน้ำจากแม่น้ำชีมาเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำชีไปท่วมที่นาชาวบ้านในช่วงหน้าฝนแล้วก็เก็บกับน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งได้อีอีกที่หนึ่งที่พะยืนนะครับก็จะมี ทั้งบึงที่อยู่บริเวณบ้านโต้นมีบึงที่ครอบคลุมอยู่หลายหมู่บ้านรวมทั้งหลายตำบลด้วยซึ่งถ้าพัฒนาให้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำเป็นแก้มลิงในหน้าฝนก็จะเก็บน้ำไว้และป้องกันน้ำท่วมบริเวณบ้านโต้นได้อีกที่หนึ่งที่เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่สุดที่ว่ามาทั้งหมดเขาเรียกแก่งน้ำต้อนครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองซึ่งครอบคลุมหลายตำบลตั้งแต่เมืองเก่าบ้านบ้าดอนช้างและก็ท่าพระนะครับซึ่ง จะพัฒนาให้รองรับน้ำได้ถึง สามพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งปัจจุบันนี้รับได้แค่ เจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรเองนะครับซึ่งถ้าพัฒนาแหล่งน้ำตรงนี้ให้รับน้ำได้ปัญหาของน้ำท่วมในเมืองขอนแก่นก็จะอาจจะสามารถแก้ไขได้ในอนาคต ผมเองก็เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของผม ความตั้งใจจริงของผมที่จะอยากมาสร้างการเปลี่ยนแปลงในขอนแก่นของเรานะครับ ก็เลยอยากจะขออาสาแล้วก็ขอโอกาสให้ผมหมอโน่นายแพทย์กันณพงศ์อัครไชยพงศ์ได้ทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้อง ฝากหมอโน่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องทั้งสามอำเภอครับ
นักสู้คนใหม่ฝากตัวเอาไว้เอิ้นใส่เอิ้นหากราบขออาสาพี่น้องมันจาพระยืนทุกท่านกันณพงศ์อัครชัยพงศ์หมอโนรู้กันหนุ่มไฟแรงเก่งและขยันที่สำคัญเป็นลูกหลานเฮาเป้าหมายแน่วแน่เลือดนักสู้โดยแท้อาสารับใช้เลือกสสเถื่อไหมเลือกคนจริงใจให้เลือกหมอโน จบการศึกษาคณะแพทยศาสตร์ปริญญาโทนายแพทย์กันณพงศ์หรือว่าหมอโนโอเคเด้อ โอเคสุยาง ทางดีไฟน้ำนิสัย ทางดีไฟน้ำนิสัยค้าขายมีกำไรเฮ็ดเกษตรได้ผลสวัสดิการละตนทุกคนได้ใส่คะแรงใดตามที่บังจะเป็นดังฝันต้องช่วยกันทุกฝ่ายสุขกายสุขใจก้าวไปนำกันหมอโนกันพงศ์ขอรับใส่ ขอรับใส่ ฝากไว้ในใจฝากหมอโนไว้ลูกหลานบ้านเฮาท่านเจ้าลำบากยากคักปันใดที่แก้ให้ผ่านเพื่อคนบ้านเฮาเพื่อ